วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Perfect Place รามคำแหง 164 นะครับ เป็นโครงการที่สามารถเข้าออกโครงการได้ทั้งหมด 3 ทางด้วยกัน สามารถเดินทางเข้าเมืองก็ง่าย ขึ้นทางด่วนก็ง่าย หรือว่าออกชลบุรีก็ง่ายนะครับ และยูนิตวันนี้ที่เราจะพามาดูนะครับ เป็นทั้งแปลงมุม รีโนเวทบ้านเรียบร้อยแล้ว ขนาดพื้นที่ดิน 127 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และทั้ง 3 ห้องเนี่ยขนาด sizing ใหญ่มากๆเลย ในราคาเพียง 13 ล้านบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวพูดถึงรอบบ้านกันคร่าวๆก่อน จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือโซนลานจอดรถนะครับ สามารถจอดรถในบ้านได้ทั้งหมด 4 คัน แต่ว่าถ้าจัดเรียงดีๆเนี่ยสามารถจอดรถได้มากถึง 8 คันเลยนะครับ และด้วยความที่ว่าบ้านหลังเราเนี่ยเป็น sizing ที่ขนาดใหญ่มากๆ 127 ตารางวาเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวบ้านเราเนี่ยยังมีพื้นที่ space เหลือนอกบ้านอีกเพียบเลย สามารถทำสระว่ายน้ำข้างๆบ้านก็ได้ หรือว่าจะต่อเติมเพิ่มเติมเป็นอีก 2 ชั้น ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอันนี้คือแค่พื้นที่ด้านนอกนะครับ แต่ว่าพื้นที่ด้านในผมจะบอกว่ายังมี space พื้นที่ใช้สอยอีกเยอะมากเลย เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ โซนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือโซน Big Living Area เลยก็ว่าได้ เพราะว่าจุดที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีหน้าต่างเยอะมากๆเลย บ้านหลังนี้จะให้ความรู้สึกมันค่อนข้างโปร่งโล่งสบายมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครนะครับรู้สึกว่า living area ของเราเนี่ยมันยังใหญ่ไม่พอนะมันคล้ายๆกับว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถแบ่งออกเป็น 2 living ได้เลย ก็คือด้านหลังของผมตรงนู้นนะครับเป็นโซน living สำหรับเจ้าบ้าน อาจจะมีการกั้น partition ขึ้นมา แต่โซนด้านหน้าตรงนี้อาจจะเป็นโซน วางของหรือว่าเป็นโซฟาให้สำหรับรับแขก ตรงนี้ก็สามารถทำได้ หรืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่แนะนำก็คือถ้าใครที่มีผู้สูงอายุ สามารถกั้นห้องตรงนี้ให้เป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้ และห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อันนี้อาจจะมีการทำผนังเบาขึ้นมากรุผนังขึ้นมาเพิ่ม และเราก็สามารถติด ทีวีด้านนี้ได้ แล้วก็วางโซฟาทางด้านหน้าต่างฝั่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือไม่อีก choice หนึ่งนะครับก็คือต่อเติมด้านข้าง space ที่ผมบอกไป ตรงนี้ก็สามารถต่อเติมให้มีห้องนอนผู้สูงอายุเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดจากโซน living area นะครับก็คือโซน dining หรือว่าโซนทานอาหารนั่นเองก็คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำโซนตรงนี้ให้เป็นโซนทานอาหารนะครับด้านหลังของผมเนี่ยสามารถทำเป็นครัวฝรั่งได้ หา island มาตั้ง หรือว่าทำเคาน์เตอร์ก่อเคาน์เตอร์ขึ้นมาด้านหลังได้ ตรงนี้มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ มีห้องน้ำ1ห้อง สามารถเชื่อมออกไปยังครัวไทยได้อีกด้วย และด้านหลังครัวไทยจะเป็นโซนซักล้างที่มีหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้อยากทำโซนตรงนี้ให้เป็นโซนทานอาหารนะครับ สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นโซนเก็บของสะสม art toy หรือว่าทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ และอีกล็อกหนึ่งด้านหลังผมเนี่ยที่มี space กว้างๆเนี่ยก็ทำเป็นโซนทานอาหารหรือว่าโซน dining ได้ใหญ่มากๆเลย และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของชั้น1นะครับ ชั้น2เนี่ยยังมีห้องนอนอยู่อีก 3 ห้อง และเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นยังไงครับ ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดของชั้นเนี่ยจะเป็น 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีอีก 1 living area ก็คือจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นั่นเอง จริงๆก็อาจจะเป็น sizing ที่ขนาดกำลังดีเลยแล้วกันนะครับ สามารถวางโซฟาหรือว่าสามารถทำตรงนี้เป็นชั้นวางชั้นอ่านหนังสือ หรือว่าเป็นโซนที่เป็นดริปกาแฟด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน และเดี๋ยวพาไปดูห้อง master ครับว่าเป็นยังไงไปครับ ในส่วนของห้อง master นะครับเขาแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยว่าส่วนไหนใช้ทำอะไร อย่างส่วนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ แล้วก็ติดตั้งทีวีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถัดไปนิดนึงโซนที่มีหน้าต่างเนี่ยอันนี้ทำเป็นโซนทำงานได้ สามารถ built-in ติดไปได้เลย หรือว่าจะทำโซนเป็นโซนตู้ก็ได้ แล้วก็ built-in ติดผนังแล้วก็ปิดหน้าต่างไปก็ได้นะครับ และโซนด้านหลังของผมลึกๆเลย อันนั้นจะเป็นโซนห้องน้ำกับ walk-in closet ขนาดใหญ่มากๆเลย ห้องนี้เป็นห้อง master นะครับ มีห้องน้ำในตัวที่ sizing กำลังดีเลย และจริงๆยังมีอีก 2 ห้องด้วยนะครับ ที่ขนาดห้องนอนใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่คือห้องขนาดกลางของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแม้ว่าห้องนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเหมือนห้อง master นะครับ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยหรือว่า sizing ของห้องนี้ใหญ่กว่าห้อง master อีกนะครับ ห้องนี้แบ่งออกเป็นโซนพักผ่อนได้ด้วย วางเตียงได้เลย และก็สามารถแบ่งออกเป็นโซนที่ built-in ตู้เสื้อผ้าทำเป็นชั้นวางหนังสือก็ได้เช่นเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ห้อง master ไม่มีสำหรับห้องนี้เลยนะครับ คือโซน living area ภายในห้องที่สามารถทำโซนตรงนั้นน่ะเป็นห้องนั่งเล่น สามารถวางโซฟาได้ติดตั้งทีวีได้ หรือนะครับถ้าใครอยากให้มีห้องทำงานภายในห้องกั้น partition ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานได้ เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือห้องขนาดเล็กของบ้านหลังนี้นะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องขนาดเล็กต้องบอกว่าถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นแล้ว อันนี้แทบจะเป็นห้องขนาดกลางหรือว่าห้องขนาดใหญ่ของบ้านหลังอื่นเลยก็ว่าได้นะครับ ข้างๆห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำให้ด้วย แล้วก็ทั้ง2ห้องนะครับ ห้องขนาดกลางและห้องขนาดเล็กสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันที่ชั้น2ห้องนี้ได้ สรุป detail ตัวบ้านคร่าวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้พื้นที่จะอยู่ที่ 127 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แปลงมุมจอดรถได้ทั้งหมด 4 คัน ตัวบ้านเนี่ย renovate หมดแล้วทั้งหลังพร้อมอยู่เลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 13 ล้านบาทเท่านั้น และอีกเรื่องเลยนะครับ ใครที่ต้องการพื้นที่ขนาด sizing 120 ตารางวาที่ยังอยู่ในย่านรามคำแหง มี space มากพอที่จะสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้ ที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหรือว่าอยากนัดชมบ้านจริงนะครับ ติดต่อ Home Real Estate ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอยดูแลให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านหลังนี้จะใช่ที่คุณกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า